พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
ทุกครั้งที่ไปปีนังนะครับคนจะชอบทาน Char Kway Teow Char Kway Teow เป็น Street Food ของเขานะครับจะเป็นผัดก๋วยเตี๋ยวสไตล์ปีนังนะครับคล้ายๆผัดซีอิ๊วบ้านเราแต่จะใส่ถั่วงอกใส่กุ้ยช่ายนะครับแล้วก็ผัดกับน้ำมันหมูนะครับหลายๆ ครั้งก็จะมีกุนเชียงมีกุ้งวันนี้เรานำก๋วยเตี๋ยวผัดสไตล์ปีนังมาอยู่ในครัวของเรากันครับก่อนอื่นนะครับเนื่องจากว่าในสูตรเนี่ยเราจะใช้น้ำมันหมูในการผัดใช่ไหมครับเราใช้ไฟอ่อนๆนะครับพลใช้กระทะไวทลักซ์นะครับของหัวม้าลายตัวนี้หนา3ชั้นด้ามจัดเป็นไม้สักเป็นกระทะจีนนะครับด้านในเนี่ยสเตนเลสด้านนอกก็สเตนเลสตัวชั้นกลางนะครับจะเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมช่วยในเรื่องของการกระจายความร้อนได้อย่างดีนะครับส่วนสเตนเลสเนี่ยครับเราก็ต้องดูนะครับว่าเป็นสเตนเลสที่เป็นเกรดไหนเกรดของหัวม้าลายเนี่ยครับเป็น food grade แน่นอนทนทานนะครับแล้วก็ไร้สารปนเปื้อนครับเรียกว่าอยู่คู่กับครัวของเราได้นานเลยเราจะเริ่มจากไฟอ่อนๆก่อนนะครับในการเจียวมันหมูแข็งนะครับให้ได้น้ำมันหมูแล้วก็กากหมูครับ เวลาที่เราเจียวกากหมูนะครับในระหว่างทางเนี่ยครับพลจะค่อยๆตักน้ำมันออกมาทีละนิดทีละนิดจะไม่ให้เขาเหลือไว้เยอะๆนะครับไม่งั้นน้ำมันมันจะสีเข้มครับกากหมูนี่เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กับตอนหลังน้ำมันหมูนี่เดี๋ยวเราจะใช้ในการผัดก๋วยเตี๋ยวสูตรนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันเลยครับ ถ้าเผื่อใครมีโอกาสไปเที่ยวพวกมาเลปีนังอะไรประมาณนี้นะครับผมแนะนำครับซื้อซอส Char Kway Teow มาด้วยนะครับซอส Char Kway Teow เนี่ยเขาก็จะเป็นซอสที่เอาไว้ใช้ผัดก๋วยเตี๋ยวตัวนี้นะครับโดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยแต่ถ้าเผื่อไม่มีนะครับเราก็สามารถผสมซอสเองนะครับมีความใกล้เคียงกันซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วขาวเหล้าจีนน้ำตาลทรายและพริกไทยครับผสมให้เข้ากันนะครับวันนี้เราใช้เป็นไข่เป็ดนะครับใช้ทั้งหมด2ฟองตอกแล้วก็เตรียมไว้เลยครับผมตั้งกระทะให้พอร้อนนะครับน้ำมันเนี่ยเราใส่ลงไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ยังไม่ต้องให้สุกดีนะครับให้สุกสักประมาณ 80% นะครับตักออกมาพักครับผมในกระทะใบเดิมนะครับน้ำมันลงไปอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะครับผมไฟอ่อนๆนะครับเราจะผัดกุนเชียงก่อนครับเนื่องจากว่ากุนเชียงเนี่ยครับเขามีส่วนประกอบของน้ำตาลค่อนข้างสูงนะครับถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยมันจะไหม้ง่ายครับผม กุ้งโรยเกลือนิดนึงนะครับใส่ลงไปผัดครับ ผัดให้หอมนะครับใส่เส้นครับผมเคล้าเส้นกับน้ำมันส่วนผสมซอสนะครับคนนะครับเทตามลงไปครับ คลุกเคล้านะครับให้เส้นกับซอสเข้ากันนะครับค่อยๆทยอยนะครับไข่ใส่กลับลงไปได้แล้วครับ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ สำหรับผัดก๋วยเตี๋ยวปีนังนะครับคนที่ไม่ทานหมูเนี่ยครับก็สามารถเปลี่ยนจากน้ำมันหมูเป็นน้ำมันพืชนะครับแล้วก็โปรตีนที่นิยมใช้ก็จะเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกนะครับแต่สำหรับคนที่ทานหมูได้ก็ลองสูตรนี้ดูนะครับพลเชื่อว่าต้องติดใจอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือผัดก๋วยเตี๋ยวปีนังครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ